พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ อะระหะโต สัมมา
นายสมบัติมั่งคั่งผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ หนึ่งร้อยคนและคณะครูพี่เลี้ยงจำนวนแปดโดยมีวัตถุประสงค์โครงการดังนี้ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้นักศึกษาสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการเรียนและการใช้ในชีวิตประจำวันได้
พัฒนา พัฒนาความรู้ บางครั้ง เชื่อว่าพวกเราทุกคนทุกท่านเนี่ยมีความสามารถอยู่ แล้วก็ พูดง่ายๆก็คือทำงานด้วยแล้วก็ศึกษาด้วยเรียนด้วย
เดียวของเผลอเดินอากาศได้ นั่นก็เป็นนิทานทางศาสนา ที่เอาเนื้อเรื่องในในพระไตรปิฎกมาเขียนเป็นนิทาน จิตก็จะมีอะไรบ้างมีโทสะโมหะแล้วก็โลภะ ซึ่งแต่แทน
อนุญาตให้นั่งครับ ถ้าทุกท่านปวดเมื่อยขาอนุญาตให้สลับท่านั่งได้ตามอัธยาศัยมีสติปรบมือหนึ่งครั้งครับ มีสติปรบมือหนึ่งครั้งครับ นี่คือ นิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยคือปวดเบานะครับปวดเบา นิ้วโป้งคือปวดหนักนะครับ การยกมือนะครับการยกมือให้ถูกต้องให้ยกมือข้างขวานะครับยกมือข้างขวา ใครที่มีครอบครัวแล้วยกมือครับ ดูได้เลยครับนะการยกมือในชีวิตของคนเรานี่ดูได้จากการยกมือใครยกมือหันฝ่ามือออกไปข้างหน้าในลักษณะนี้เป็นการทบทวนความรู้แล้วกันนะครับดันตัวขึ้นพึบ ถอย แล้วก็ลุกค่อยๆลุกขึ้นนะครับ ลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายนิดนึงนะครับเอาทั้งหมดลุก ได้หลังอาสนะ ทำกิจกรรมร่วมมือทำกิจกรรมในวันนี้ขอให้มีคนรักที่ดีคนรักที่รู้ใจทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ทั่ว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  ข้างขวานะครับข้างขวาถ้าอาจารย์อยากจะทำด้วยก็เจริญพรนะครับเรียนเชิญนะครับ ทำเป็นวงกลมสิบสิบรูปครับพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบเท้าซ้ายครับหนึ่งถึงสิบเหมือนเดิมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกระดาษหนึ่งใบใครบอกว่าไม่สำคัญบางครั้งการเข้าสมัครงานมันก็สำคัญเช่นกันนะครับประนมมือ การประนมมือนะครับประนมมือนะครับส่วนใหญ่แล้วแล้วเราเข้าใจผิดนะจะเรียกว่าพนมมือพนมแปลว่าป่าเขาระเนาไพรนะครับคือ อิสลามใช่ไหมครับโอเคอิสลามมีความเข้าใจพระอาจารย์มีความเข้าใจอย่างนี้ว่าเขาจะไม่ไหว้ไม่กราบเพราะนั้นแล้วเวลา ให้ศีลรับพรก็ให้นั่งนิ่งๆไปก็แล้วกันเนาะอาจจะได้ไม่ขัดกับหลักทางศาสนาเนาะโอเคครับเก็บมือ ประนมมือ ท่านทั้งหลายว่าอาราธนาศีลพร้อมกันเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้ว่าได้ครับเสียงดังฟังชัดครับ สามสองหนึ่งว่าพร้อมกันมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักทุติยัมปิมะยังพันเต โอเคโอ้ถือว่าใช้ได้
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
อยู่สามอันก็คือเราจะออกทั้งหมดสามอันก็คือปืนเสือแล้วก็คนสามอันนี้คือการสาธิตนะครับนับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสามแล้วก็มาแล้วก็สับท่าโอเคไหมครับสาม ออกอะไรครับ คน ปืนใครใครอันนี้ใครชนะ หนึ่งสองสาม โอ้โห อันนี้ใจตรงกันมากๆเลยสองคนนี้เนี่ย คนชนะถ้าบอกว่าคุณครูชนะไปแล้วใช่ไหมสองครั้งโอเคเจริญพรขอบคุณมากที่เป็นตัวที่เข้ามาอยู่ที่กิจกรรมของเราแล้วเมื่อกี้เป็นการสาธิตแล้วทีนี้เราจริงแล้วอ่ะทั้งหมดลุกขึ้น โอเคใครออกอะไร อ่าทวนทวน ทวนทวนกติกาอีกทีหนึ่งปืนชนะคน คนชนะเสือ เอาอาจารย์นับหนึ่งถึงสามนะหนึ่งสองสาม อ่ะ มีใครชนะแล้วไหมเนี่ยรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายเอารอบจริงๆแล้วหากใครที่ชนะให้ยืนขึ้นส่วนใครที่แพ้ให้นั่งลงส่วนใครเสมอให้เล่นอีกรอบหนึ่งจนกว่าจะหาผู้ชนะให้ได้แล้วเราจะจับคู่กันไปเรื่อยๆจนกว่าหาคนที่ชนะหนึ่งเดียวโอเคไหมครับ โอเคมีผู้ชนะไหม อ่าถ้าใครชนะใครใครชนะใครแพ้นั่งลงก่อนโอเค ใครเสมอยืนเหมือนเดิม หนึ่งสองสาม อ่ามีรู้แพ้รู้ชนะหรือยังครับ อ่าถ้าถ้าเรารู้แล้วก็นั่งลงแต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็เดี๋ยวเล่นต่อไปเรื่อยๆโอ้โหหนึ่งสองสาม
อันนี้อะไรครับ เสมออ่ะ
เสมอ
เราสงสัยจะเป็นทั้งคู่กัน หันหลังหันหลังหันหลัง
อ่ะ หนึ่งสองสาม โอเคมีผู้ชนะแล้ว
โอ้ทำได้มีโป้งมีเป้งมีห้องมีแช่กันเลยโอ้เยี่ยมเยี่ยมมากใครแพ้เชิญครับเชิญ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  เอาเชิญครับใครรู้ตัวว่าแพ้เชิญครับเชิญเชิญเชิญอันนี้คนใช่ไหม คน คนแพ้เสือครับเอาชิงชนะเลิศนี่คุณแม่มาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง มาตรงกลางมาตรงกลางพร้อมหันหลังครับหันหลัง อันออกเสียงมันก็ได้นะใครเสือก็แห่มันก็ได้นะเออใครเป็นคนก็จ๊ะเอ๋ก็ได้นะ พร้อม สองมือ กราบลงเอาไม่ใช่คนละเรื่อง ส่องกระดาษครับ ส่องกระดาษเห็นเลขไหมครับ ไม่มีอะไรหรอกครับไม่มีอะไรจะทำครับให้ส่องไปงั้นนะครับ ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดเขียนให้เขียนเฉพาะหน้านี้เท่านั้นนะครับห้ามพลิกไปหน้าอื่นครับ ชื่อนามสกุลแล้วก็อาชีพปัจจุบันครับ ไม่มีเนาะ ใครเป็นนักดนตรีบ้างครับ นักดนตรี นักร้อง นักเลงเอ้ยไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา เอาพอหมดเวลา โอเคสอง ต่อไปให้นำมือข้างที่ถนัดเขียนชื่อนามสกุลและอาชีพของตัวเองครับต่อด้านล่างเมื่อสักครู่นี้พร้อมแล้วเริ่มครับ ข้างที่ถนัดครับ นะครับต้องพกปากกาติดตัวตลอดนะเวลาออกลาดตระเวนต้องมีปากกาไม่ใช่ดูที่กระดาษของตัวเองครับ เราจะเห็นว่า ข้างที่ไม่ถนัดเราเขียนชื่อตัวเองยังไงครับ ไม่ค่อยสวยเช่นเดียวกันครับนักศึกษาทั้งหลายสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราถนัดในชีวิตประจำวันของเราเราจะทำมันออกมาได้ดีแต่สิ่งไหนที่เราไม่ถนัดเราไม่ค่อยรักเราไม่ค่อยชอบแต่มันมีความจำเป็นที่จะทำนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ฉันไม่ต้องทำถ้าฉันไม่ทำสิ่งนี้ฉันไม่ได้ค่าแรงแน่ๆฉันไม่ได้เงินแน่ๆต้องทำยังไงครับฝึกฝนให้มันถนัด มันฝึกฝนมันทำเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำในสิ่งที่ไม่ถนัดก่อนเพื่อที่จะสานต่อไปถึงเป้าหมายความฝันเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ บางคนแม้มีครอบครัวแล้วก็ยังมีเป้าหมายมีความฝันอยู่ว่าอยากจะทำเกษตรพอเพียงอยากจะ ทำเปิดร้านส้มอยากจะเปิดร้านเหล้าอยากจะเปิดบาร์เปิดอะไรตัวพระอาจารย์เองก็เช่นกันครับ
ษาเนี่ยเป็นคนของรัฐได้เอกชนได้นะ มีใบประกอบวิชาชีพเรียนสี่ปีนะ ใครสมัครวันนี้เดี๋ยวจะพิจารณาทุนเป็นพิเศษแต่ละสาขามีทุนประมาณสิบทุนด้วยกันนะมีประมาณสิบทุนด้วยกันแต่ละสาขาเพราะนั้น
นักศึกษา กศนทุกๆคนที่เข้ามาสู่วิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธร อาจารย์ในฐานะที่เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรรัฐศาสตร์ จะมาขอแนะนำ การเรียนรัฐศาสตร์ เรียนรัฐศาสตร์เรียนไปเพื่ออะไร นะครับ รัฐศาสตร์เป็นวิชาที่ว่าด้วย การเมืองการปกครอง